ทีนี้ล่าสุดก็มีประเด็นให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้วนะคะสำหรับกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะในวันนี้เตรียมยื่นกกต.ไปสอบปมหุ้น ITV ค่ะ ซึ่งคุณพิธาเองเขาก็ยืนยันบอกว่าไม่กังวลในเรื่องนี้ หุ้นไม่ใช่ของตนเอง แต่ว่าเป็นกองมรดก หุ้นในจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการชี้แจงไปกับทางปปช.และ
ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็เชื่อว่าเรื่องนี้หวังที่จะสกัดพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงด้วยนะคะ
อืม
โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีการทวิตข้อความนะคะถึงกรณีของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเตรียมยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบการถือหุ้นสื่อมวลชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสาม กรณีที่นายพิธาเนี่ยถือหุ้น ITV มีคุณสมบัติหรือว่าลักษณะต้องห้ามไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสค่ะโดยนายพิธาบอกว่าเรื่องหุ้น ITV ตนเองไม่มีความกังวลเพราะไม่ใช่หุ้นของตนเองแต่ว่าเป็นของกองมรดกและตนเองก็เป็นเพียงฐานะผู้จัดการมรดกเท่านั้น แล้วก็ได้มีการปรึกษาแล้วก็แจ้งต่อปปช.เนี่ยไปนานแล้วอย่างที่บอกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าทีมกฎหมายเตรียมพร้อมการชี้แจงอยู่แล้วเมื่อกกต.เนี่ยส่งคำร้องเข้ามาเรื่องนี้อาจจะมีเจตนาที่จะสกัดพรรคก้าวไกลที่ไม่ต้องการเห็นการทลายทุนผูกขาดในประเทศนี้เพราะขณะนี้พรรคก้าวไกลมาแรงที่สุดค่ะก็ย่อมเป็นธรรมดาที่จะถูกสกัดอันนี้เจ้าตัวบอกนะคะแต่ว่าขอให้ผู้สนับสนุนทุกคนอย่าไปหวั่นไหวพวกเรามุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งอย่างเต็มที่ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางก้าวไกลเราได้อีกแล้วค่ะ
ไปดูฝั่งผู้ร้องกันบ้างนะครับ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐครับ กล่าวว่าจะได้ยื่นเอกสารการถือหุ้น ITV ของนายพิธาให้กกต.ตรวจสอบโดยเร็วว่าเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสหรือไม่ และหากมีการถือหุ้นมาก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะทำให้การเป็นสสที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยกฎหมายและเมื่อย้อนไปตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสส นายพิธาได้แจ้งเงินลงทุนไว้ สี่สิบห้า รายการ แต่กลับไม่พบการลงทุนในหุ้นของบริษัท ITV แต่อย่างใด
ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิธานะคะเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นค่ะ มูลค่าหุ้นละ ห้า บาทและจากเว็บไซต์ก็พบว่าบริษัท ITV ประกอบกิจการรับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิดทุกประเภทมีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและมีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม ยี่สิบสี่ ล้านบาท โดยบริษัทมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน ปีนี้แหละค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ